สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ พี่เดือนก็จะพามาดูกล้วยไม้สวยๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะออกดอกเกือบทุกกระถางเลยนะคะ นี่เดี๋ยวพี่เดือนให้ดูกระถางถัดไปอ่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นเฟิร์นนะคะเฟิร์นข้าหลวงนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ออกดอกสวยเลยนะคะ หน้านี้ ออกดอกเยอะมาก ออกดอกเกือบทุกกระถาง นะคะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งเห็นไหมคะ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่าอ่ากล้วยไม้ทุกกระถางเนี่ยก็จะใช้อ่าอุปกรณ์ในการปลูกเนี่ยก็คือกระถางเนี่ยจะแตกต่างกันไปนะคะ ทรงกลมบ้างกับอ่าลูกมะพร้าวบ้าง ทรงแบบแบนๆป้านๆบ้างเห็นไหมคะ แต่ว่าอ่าทุกกระถางทุกต้นเนี่ย จะใช้วัสดุในการปลูกก็คือถ่านนะคะ จะใช้ถ่านดำในการปลูก เพราะว่าถ่านเนี่ยเขาจะช่วยดูดซับความชื้นเป็นอ่าสิ่งที่ต้นกล้วยไม้ชอบนะคะ กล้วยไม้จะชอบความชื้นแต่ไม่ชอบความแฉะ เพราะว่ากล้วยไม้เป็นต้นไม้รากอากาศนะคะ เขาเรียกรากอากาศ เขาจะชอบความชื้น ถ้ายังไงท่านผู้ชมสนใจเนี่ยก็ลองลองเอาไปเปลี่ยน วัสดุในการปลูกกล้วยไม้ที่บ้านบ้างดูก็ได้นะคะ ยังไงพี่เดือนฝากคลิปนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ